สวัสดีครับเปิดเลนส์ส่องพระกับบารมีพุทธคุณ เก้าสิบเจ็ด วันนี้ผมขอเปิดเลนส์ส่องพระกับ เหรียญหล่อโบราณรูปเหมือนหลวงปู่สงฆ์จันทสาโร ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจังหวัดชุมพร กันนะครับ คือเหรียญรูปหล่อโบราณเนี่ย ได้มีการสร้างกัน ออกแบ่งออกเป็นสามเนื้อด้วยกันนะครับ สามเนื้อ คือเนื้อแรกนี่ก็เป็นเนื้อสตางแดงนะครับ แล้วก็เนื้อที่สองนี่ก็เป็นเนื้อช้อนส้อมนะครับ ส่วนเนื้อที่สามที่นำมาให้รีวิวให้ท่านได้ชมนี้ก็เป็นเนื้อ เอ่อทองผสมรมดำ นะครับ รวมทั้งสามเนื้อเนี่ยจำนวนการสร้างเนี่ย ไม่เกินหกร้อย องค์นะครับหกร้อยองค์นะครับ ก่อนอื่น เรามาดูประวัติโดยสังเขปของ หลวงปู่สงฆ์ จันทสาโรกันก่อนนะครับ ว่ามีมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ คือหลวงปู่สงฆ์เนี่ย ท่านเป็นชาวจังหวัดชุมพรโดยกำเนิดนะครับ เมื่ออายุได้สิบแปดปีท่านก็ได้บรรพชา เป็นสามเณร จนอายุครบอุปสมบท ท่านก็ได้มาฝากตัวแก่พระอุปัชฌาย์ ที่วัดสวี นะครับได้รับฉายาว่า จันทสาโร หลังจำพรรษา นะครับที่วัดสวีเนี่ยได้หนึ่งพรรษา ท่านได้มีความสนใจทางด้านกรรมฐานวิปัสสนา นะครับแต่บังเอิญว่าในจังหวัดชุมพรเองเนี่ย ไม่มีพระ ที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ท่านจึงได้เดินธุดงค์ ไปโดยไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับ ท่านได้เดินธุดงค์ไปตามป่าตามเขานะครับ และหลวงปู่มีความแน่ใจว่าการเดินทาง ของท่านเนี่ยท่านจะต้องได้พบกับ พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางด้านกรรมฐานอย่างแน่นอน นะครับ และท่านชอบอยู่ตามป่าตามเขา มากกว่าอยู่ในวัดนะครับ สุดท้ายหลวงปู่ก็ประสบความสมหวังนะครับเมื่อทราบว่า พระอาจารย์รอด วัดโต๊ะแชแซ นะครับวัดโต๊ะแซ หรือตอแซ เป็นพระอาจารย์ที่ มีญาณ สมาบัติที่สูงองค์หนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ ปฏิบัติกรรมฐาน อยู่กับพระอาจารย์รอดสองพรรษา หลังจากนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์กรรมฐาน ไปจนถึงชายแดนมาลายู จากนั้นท่านก็ธุดงค์ย้อนกลับมาที่จังหวัดเพชรบุรี หลวงปู่สงฆ์จันทสาโรท่านมีความชำนาญในเรื่องกรรมฐานและวิปัสสนามาก โดยเฉพาะทางใต้ตั้งแต่ชุมพร ลงไป นะครับ อาจารย์ ต่างๆมัก จะ สนใจ ปฏิบัติกรรมฐาน นะครับ และเดินจิตเล่นฤทธิ์กันเสียโดยส่วนมาก เจ็ดปีแห่ง การทรมาน กิเลสภายในจิตใจของท่าน ซึ่งไม่เคยออกจากป่าสู่เมือง เลยทำให้ท่านจิตใจสดใสแจ่มใส แจ่มแจ้งในธรรมะนะครับ แต่สภาพสังขารดูออกจะเป็นฤาษีชีไพร หนวดเครารุงรังผมยาว จีวรสบงขาดรุ่งริ่ง นั่งภาวนาในป่าเมืองชุมพร คล้ายกับ วาสนาท่านจะต้องมาอยู่ ที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย นะครับ จึงมีชาวบ้านเดินป่า นะครับเดินตาม นกตัวหนึ่ง ที่ร้องเป็นภาษามนุษย์ว่า หนักก็วางเสีย หนักก็วางเสีย นะครับ ชาวบ้าน ได้เดินตาม นกป่า จนมาพบหลวงปู่สงฆ์นะครับ และได้นิมนต์หลวงปู่มาอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่ง นะครับในจังหวัดชุมพร หลวงปู่สงฆ์จันทสาโรท่านเป็นพระภิกษุที่มีความอดทน อดกลั้น ค้นคว้าสัจธรรมความเป็นจริง ของพระพุทธเจ้า ด้วยชีวิตเป็นเดิมพันนะครับ สิบพรรษา ท่ามกลางป่าดง ท่านอาศัย ภูเขาลำเนาไพรมาตลอด การบิณฑบาต ท่านโคจรไปในหมู่บ้าน ชาวป่า ได้บ้างอดบ้างตามอัตภาพ จนมีความพอดีแก่จิตใจ ปล่อยวาง ของหนักได้หมดสิ้นแล้วอย่างมั่นใจ ท่านจึงออกจากป่าสู่วัดร้างแห่งหนึ่ง ท่าน ได้จำพรรษา อยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ และได้ก่อสร้างจนวัดแห่งนี้ จนเจริญรุ่งเรืองโดยขนานนามว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย และท่านได้ มรณภาพเมื่อวันอังคารที่สองสิงหาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมสิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี สาม เดือน สอง วัน ปัจจุบันสรีระของหลวงปู่สงฆ์จันทสาโรได้ประดิษฐานอยู่บนศาลา ธรรมสังเวช ที่วัด เจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพร เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ได้ มาสักการะบูชา ตลอดไป ครับตอนนี้เราก็มาชมรูปหล่อร้อยองค์นะครับของหลวงปู่สงฆ์ กันนะครับ อันนี้เป็น รูปหล่อร้อยองค์เนื้อทองผสมโบราณนะครับเนื้อทองผสมโบราณนะครับ อันนี้เป็นรูปด้านหน้านะครับ คือเราจะเห็นลายเส้น นะครับ ทั้งจีวรจะมีลายเส้นที่ชัดเจนนะครับ นะครับแล้วก็ใต้ฐานก็จะมีชื่อ หลวงปู่สงฆ์นะครับ หลวงปู่สงฆ์ใต้ฐานเนี่ย นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นลายเส้นลายจีวรนี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจน นะครับ ส่วนใต้ฐานนะครับใต้ฐานนี้นะครับ จะมี ยาเส้นนะครับหรือยาฉุน นะครับ บรรจุไว้ใต้ฐานนะครับแล้วก็ปิดทับด้วยปูนขาว นะครับ แล้วเราจะเห็นร่องรอยการตะไบนะครับตะไบฐานเนี่ยจะเห็นร่องรอยการตะไบฐาน ส่วนใหญ่ ถ้าเหรียญแท้เนี่ยจะมีร่องรอยนี้ชัดเจนนะครับจะต้องชัดเจน นะครับ นะครับ รูปหล่อร้อยองค์ เนื้อทองผสมรมดำนะครับ จำนวนการสร้าง นะครับไม่มากนะครับจำนวนการสร้างไม่มาก คือรวมสามเนื้อนะฮะอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นนะสามเนื้อรวมกันแล้วก็ไม่เกินหกร้อยองค์นะครับไม่เกินหกร้อยองค์ นะครับ ไม่เกินหกร้อยองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยาก ในการที่จะแสวงหาเนี่ย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผู้ที่ครอบครองไว้บูชาก็จะไม่ค่อยจะปล่อยออกมานะครับไม่ค่อยจะปล่อยออกมานะครับจะค่อนข้างหายาก นะครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิว รูปหล่อร้อยองค์ หลวงปู่สงฆ์ จันทสาโรวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานที่จะจัดทำ อี พี ต่อๆไปมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับหน้าจอนี้ ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ